แบบฝึกหัดรายวิชาพื้นฐานคณิตศาสตร์เล่มสองชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่งหน้าหกสิบเก้าอย่าลืมกดติดตามกันด้วยนะคะทุกคน และอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ต่อๆไปนะคะ ข้อสามรูปต่อไปนี้เป็นส่วนหนึ่งของตารางร้อยเติมตัวเลขในช่องว่างให้ถูกต้อง ในหน้าหกสิบแปดนะคะเราจะอาศัยตารางร้อยที่เราทำในหน้าที่หกสิบแปดนะคะ เพื่อช่วยในการทำในหน้าหกสิบเก้ามีสี่มาให้นะคะแล้วก็ถามว่าจำนวนที่เหลืออีกสี่จำนวนคืออะไรด้านล่างของสี่อ่ะเราจะสังเกตจากตารางร้อยนะคะสี่ลงมาทางด้านล่างของสี่ก็จะเป็นสิบสี่ค่ะสิบสี่ไปทางขวามือก็จะเพิ่มขึ้นทีละหนึ่งนะคะจากสิบสี่ก็ไปเป็นสิบห้า สิบห้าแล้วก็เพิ่มขึ้นหนึ่งเป็นสิบหก สิบหกเพิ่มขึ้นหนึ่งก็เป็นสิบเจ็ดต่อไปมียี่สิบสี่มาให้นะคะก็ดูจำนวนที่อยู่ทางด้านล่างจากตารางร้อยนะคะยี่สิบสี่จำนวนที่อยู่ทางด้านล่างยี่สิบสี่ก็คือสามสิบสี่ค่ะเติมสามสิบสี่ไปทางด้านซ้ายมือซ้ายนะคะลดลงทีละหนึ่งจากสามสิบสี่ลดลงหนึ่งก็เป็นสามสิบสามลดลงอีกหนึ่งเป็นสามสิบสองลดลงอีกหนึ่งเป็นสามสิบเอ็ดข้อต่อไปนะคะมีหกสิบห้ามาให้ทางด้านซ้ายจะลดลงหนึ่งน้อยกว่าหกสิบห้าอยู่หนึ่งก็คือหกสิบสี่ไปทางด้านขวามือขวานะคะก็จะมากกว่าอยู่หนึ่งจากหกสิบห้าบวกหนึ่งก็เป็นหกสิบหกคราวนี้เราจะดูจากตารางร้อยนะคะจากหกสิบห้าแล้วลงมาทางด้านล่างนะคะจากตารางร้อยหกสิบห้าลงมาทางด้านล่างก็คืออะไรคะเจ็ดสิบห้า เจ็ดสิบห้าให้สังเกตนะคะจากหกมาเป็นเจ็ดจากเจ็ดก็ไปเป็นแปดนะคะก็เป็นแปดสิบห้าจากแปดไปเป็นเก้าก็จะเป็นเก้าสิบห้าต่อไปนะคะสามสิบเก้าทางด้านซ้ายนะคะน้อยกว่าสามสิบเก้าอยู่หนึ่งก็คือสามสิบแปดทางด้านหลังนะคะมากกว่าสามสิบเก้าอยู่หนึ่งก็คือ สี่สิบ คราวนี้จาก สามสิบเก้า แล้วชี้ขึ้นไปทางด้านบนดูจากตารางร้อยในหน้า หกสิบแปด ค่ะ จาก สามสิบเก้า แล้วชี้ไปทางด้านบน ก็คืออะไรคะ ยี่สิบเก้า จาก สามสิบเก้า ไปเป็น ยี่สิบเก้า จาก สาม ไปเป็น สอง จาก สอง ไปเป็น หนึ่ง ก็คือ สิบเก้า จาก หนึ่ง ไปเป็น ศูนย์ ศูนย์ ไม่ต้องเขียนก็คืออะไรคะ ก็คือ เก้า นะคะ สามสิบเก้า ยี่สิบเก้า สิบเก้า เก้า ข้อต่อไปนะคะ สามสิบแปด ไปทางขวามือเพิ่มขึ้น หนึ่ง สามสิบแปด แล้วไปเป็น สามสิบเก้า จากตารางจาก สามสิบเก้า ลงมาทางด้านล่างนะคะ สามสิบเก้า ลงมาทางด้านล่างก็คือ สี่สิบเก้า นะคะ สี่สิบเก้า ไปทางด้านหลังก็บวก หนึ่ง สี่สิบเก้า บวก หนึ่ง เป็น ห้าสิบ จาก ห้าสิบ ลงมาทางด้านล่างนะคะ ห้าสิบ ลงทางมา ลงมาทางด้านล่างก็คือเป็น หกสิบ ค่ะ จาก ห้าสิบ แล้วเป็น หกสิบ ต่อไป เจ็ดสิบสาม ลงมาทางด้านล่าง หนึ่ง ช่องนะคะ เจ็ดสิบสาม ลงมาทางด้านล่าง หนึ่ง ช่องก็เป็น แปดสิบสาม ค่ะ เติม แปดสิบสาม ไปทางด้านซ้ายลดลง หนึ่ง แปดสิบสาม ลบ หนึ่ง ก็เหลือ แปดสิบสอง จาก แปดสิบสอง ลงมาทางด้านล่างค่ะ จาก แปดสิบสอง ลงมาทางด้านล่างก็จะเป็น เก้าสิบสอง เก้าสิบสอง ไปทางซ้ายลดลง หนึ่ง ค่ะ เก้าสิบสอง ลบ หนึ่ง เหลือ เก้าสิบเอ็ด ต่อไปนะคะ หนึ่งร้อย เราสังเกตถ้าไปทางด้านบนตรงกับ หนึ่งร้อย ทางด้านบน แต่เขาไม่เขียนนะคะ จะขยับมาอีกหนึ่งช่อง เราดูจาก หนึ่งร้อย ก่อนเลยค่ะ นะคะ จาก หนึ่งร้อย ไปทางด้านบนเป็น เก้าสิบ แต่ เก้าสิบ ไม่เขียนใช่ไหมคะ น้อยกว่า เก้าสิบ อยู่ หนึ่ง ก็คือ แปดสิบเก้า น้อยกว่า แปดสิบเก้า อยู่ หนึ่ง ก็คือ น้อยกว่า แปดสิบเก้า อยู่ หนึ่ง ก็คือ แปดสิบแปด นะคะ แปดสิบแปด ถ้าน้อยกว่า แปดสิบแปด อยู่ หนึ่ง ก็คือ แปดสิบเจ็ด แต่เขาไม่ให้เขียนนะคะ เพราะฉะนั้นจาก แปดสิบเจ็ด ลงมาทางด้านล่างนะคะ จาก แปดสิบเจ็ด ลงมาทางด้านล่างก็จะเป็น เก้าสิบเจ็ด เก้าสิบเจ็ด นะคะ อันนี้จาก แปดสิบแปด แปดสิบเจ็ด จาก แปดสิบเจ็ด ลดลง หนึ่ง ก็จะเป็น แปดสิบหก ค่ะ ต่อไปนะคะ จาก ห้าสิบสาม ลงมาทางด้านล่างค่ะ ห้าสิบสาม ลงมาทางด้านล่างก็จะเป็น หกสิบสาม จาก ห้า เป็น หก จาก หก ก็ไปเป็น เจ็ด ค่ะ เป็น เจ็ดสิบสาม จาก หกสิบสาม ไปทางด้านซ้ายลดลง หนึ่ง จาก หกสิบสาม ก็ไปเป็น หกสิบสอง จาก หกสิบสาม ไปทางขวามือบวกอีก หนึ่ง หกสิบสาม บวก หนึ่ง เป็น หกสิบสี่ ค่ะ นะคะ คราวนี้ จาก หกสิบสี่ แล้วนะคะ หกสิบสี่ ถ้าไปทางขวามืออีกหนึ่งช่องเป็น หกสิบห้า แต่ว่าเขาไม่ได้ให้เติมค่อยเติมจำนวนที่อยู่ทางด้านล่าง หกสิบห้า นั่นก็คือ เจ็ดสิบห้า นะคะ แล้วต่อไปก็คือจาก ห้าสิบสาม ใช่ไหมคะ ห้าสิบสอง ไม่เติม ก็ไปเติม ห้าสิบเอ็ด จาก ห้าสิบเอ็ด ลงมาทางด้านล่าง จาก ห้า มาเป็น หก หกสิบเอ็ด นะคะ ห้าสิบเอ็ด มาเป็น หกสิบเอ็ด ไม่เติม ก็จะไปเติมอะไรเลยคะ เจ็ดสิบเอ็ด ค่ะ เป็น เจ็ดสิบเอ็ด อยากเก่งคณิตคิดถึงคุณครูผึ้ง